ฮัลโหลไทยอ่ะกเราสู้ดิชาวจากคุณไทยทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ช่อง
เสียงแทรกมากว่ะ
เกมนรกแตกนั่นเองซึ่งซึ่งวันนี้เราอยู่ช่องการสารวิไฟนั่นเองพูดดีๆกว่าไหม
ชื่อช่องผมชื่อว่า
ช่องเกมนรกแตกวันนี้เราก็จะมา
ที เอ็น ที นะ
เราก็จะมาทดสอบสังคมกันนะครับว่าเขาจะยอมรับกับคนเสื้อแดงได้ไหม
ผมชื่อว่า
เสื้อสดมากเลย
ที เอ็น ที
ผู้เล่นนะ
หนึ่งศูนย์ห้า
วันนี้เนี่ยเราจะมาสอน
นี่ วิธีการโหลดนั่นก็คือครับ
สู้กับเคลลี่นะ
ให้คุณกดเข้าไปเลย
วันนี้เราจะมาสอนเล่นเคลลี่ ก็ไม่มีอะไรมากท่านผู้ชมแค่มาเล่นเคลลี่ให้ดู
สอนดีมากไอ้เพื่อน
มีเสียงอะไรขัดนั่นคือเสียงเพื่อนกู
เสียงอะไรขัดนั่นก็คือเสียงเพื่อนกู
โอเคนะท่านผู้ชมแล้วก็
ให้คุณกดตกลงไปเลยครับ
นี่นะท่านผู้ชม
นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับกำลังติดตั้งครับ จบแค่นี้บายบายเลยจบเหี้ย
นี่นะท่านผู้ชมเราก็จะเข้าไปใน โซนฟรีสไตล์นะท่านผู้ชมมาดูกันว่าเฮ้ยพวกหนุ่มสาวมันจะเห็นยังไง ร้องมากว่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยลงคลิปบ่อยนะท่านผู้ชม
เย้คลิปเสร็จแล้วอ่ะ
เพื่อนพูดมาก
บ้ามัมโบะ
ใคร ใครอยู่บ้านบ้างเอ่ย
อยากดูคลิปเราไหมพี่ ครับมา
ใครอยู่บ้านใครอยู่บ้านก็ขอให้ติดโควิดไวๆนะ
ดีมากเลย
เขาขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะ
โอ้โหโฆษณาเหี้ย
อ๋ออีกกระเทยพูดมาก
โอ้โห จบหน้าเหรอ
ใช่ โอเคนะท่านผู้ชมเราก็จะไปหาหนุ่มๆสาวๆในโซนฟรีสไตล์นะครับท่านผู้ชม
พี่ ฟังเสียงกันไหม
เอากระทะไปนะครับท่านผู้ชม อาจจะ เข้าโซนคุยเล่นนะครับ นี่ท่านผู้ชม มาดูกันว่าเขาจะสนใจเสื้อเก่าไหม จีบหนุ่ม จีบหนุ่มคนหนึ่งครับ อืออือ ยังไงดีเอาหนุ่มคนนี้กันท่านผู้ชม คงจะไม่มีใครสนใจนะครับ ช่วงนี้เราจะมา เน้นสาระ Free Fire ทั้งเกมกระทะนะท่านผู้ชม ซึ่งกระทะเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถใช้กันตูดได้นะครับ กันสะโพกกันไหล่กันตีนกันหน้ากันหลังได้นะครับ
โอ้ย
ซึ่ง
การถามได้ด้วยครับ
ซึ่งกระทะเนี่ยมันเล่นยากจริงนะเปิดเพลงแป๊บเต็งแดดนี่นะท่านผู้ชม ตีหัวให้แตกนะ ไว้ ไว้มันต่อยเข้าหัวเหรอ
เอ็งดูเราพิมพ์ดิ
หัวเหรอ
พิมพ์อย่างดีอะ
นี่นะแตกเห็นไหมท่านผู้ชม
ไม่เชื่อเอ็งดูดิ
ถ้าเราเล่นกระทะเป็นเนี่ยเราก็จะชนะไวขึ้น หมอนี่ หมอนี่มันเขี้ยวจริงๆมันช่างมันมันเขี้ยวในบุพเพสันนิควายจริงๆโอ้โหท่านผู้ชมผมรอดมาได้ไง อืม แตก
ภาคไหนก็ได้ที่มึงจะโหลดอะ Minecraft อะ
นี่นะท่านผู้ชมกระทะ ถ้าใครอยากให้ผมทำทำคลิปเคียวครั้งทั้งเกมเนี่ยในหมดทำคลิปแบบอาวุธอาวุธใช้ใช้แบบถือไปเนี่ยทั้งเกมเนี่ย ก็กดไลค์ให้ถึงสิบไลค์นะท่านผู้ชมถ้าถึงสิบไลค์ผมผมจะไปทำแบบ อาวุธที่เป็นแนวพวกกระทะเนี่ยทั้งเกม จริงนะท่านผู้ชม ผมทำจริงถ้ากดถึงสิบไลค์
นั่นไงเสียงควายแทรกมาคลิปกูอีกแล้ว ใช่ไหม
ถึงถึงสิบนะท่านผู้ชมถึงสิบไลค์นะถึงผมจะทำคลิปไออาวุธพวกกระทะทั้งเกมนะ ถ้าคุณได้ยินเสียงอะไรเนี่ยก็อย่าไปสงสัยนะครับมันเสียงเพื่อนเพื่อนผมเอง ไอพวกควายพวกนี้เนี่ยมันไม่อยู่นิ่งให้ตีง่ายๆหรอกท่านผู้ชมถ้าถือกระทะฟาดหัว อยู่นิ่งๆดิ อยู่นิ่งๆเอ้าอยู่นิ่งๆเป็นไหม อืมตีเข้าหัวหนึ่งนัด เดี๋ยวดูดิ <laughs> ผมมีวิธีจัดการง่ายๆท่านผู้ชม ผมไม่ได้บอกนี่ห้ามใช้ระเบิด เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเอาระเบิดกันนะ ผมไม่ได้บอกว่าห้ามใช้ระเบิด รีบรีบวิ่งฝ่าฝ่าฝูงชนไปแล้วก็เออ โดดหลบ ได้ทำเวลา
เนี่ยเสียงแทรกมากว่ะ
โอเคนะ
ใช่ไหม
พร้อมไปละ ซึ่งวิธีใช้ระเบิดง่ายๆนั่นก็คือคุณต้องกะเวลาดีๆนะครับ
แต่ลงคลิปดีกว่า ให้ผู้ชมดู
เผื่อมีคนไทยอยู่
ผู้ชมจะได้บอกว่าโอ้คลิปนี้มันทำเกี่ยวกับลุงโทนี่ยอดมากให้ไลค์ประมาณหนึ่งแสนล้านไลค์
ยังไม่ได้คว้างระเบิดเลยท่านผู้ชมดูดิตายแล้ว ปัญหาจริงๆฮานามิหรือไง
ไอซี
เปิดเพลงแล้วก็เคลื่องระเบิดไป
อนุญาต
ไปแดก
อนุญาต อนุญาต
นี่ท่านผู้ชมเปิดใช่ไหม
กูอนุญาตทุกอย่าง โอ้
มีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหม โอเคนะท่านผู้ชมฟาดเอา ว้าวว้าวว้าววันนี้หลบก่อน ถ้าใครเห็นสถานการณ์แบบ โอเคนะท่านผู้ชมเจอหงอคงเจอหงอคงเจอหงอคงแต่พี่ก็ไม่ได้ใจงงอยู่นะ เออแต่มันเล็งหัวมันก็ไม่แปลกหรอก เป็นคนคนหนึ่ง เป็นคนคนหนึ่งใจดำใจแรงเออฆ่าได้หนึ่งศพอ้า เห็นจริงๆกันหมดเลย ทำไมต้องแตกวันนี้
กูจะดูเขาสอน
นี่นะท่านผู้ชมเออแตก แล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอจากลาไปก่อนสวัสดีครับ